เอ้ยอันนี้คือของกินเฮาทุกคนอันนี้เฮ็ดชีสนี่เฮาสิก็เฮ็ดชีสนี่กินนี่ ขอบเจอเด้อสินสางสามต้น เอาสบายดีย่ำสาวๆทุกคน ตอนนี้เฮาอยู่ในป่าทุกคนเลยมื้อนี้เฮาเป็นมื้อสุดท้ายที่เฮาอยู่ทุกคนเลยแต่ว่า <laughs> เป็นโหอย่างนึงอันกินเฮามันค่อยมีไปเลยแถวๆนี้ทุกคนเลย อ่า เพราะว่าสีมือซุ่มในพานเฮามีไปเลยนะ <laughs> บ่อนเฮาอยู่นี่เป็นด่านนะทุกคนเลยนี่เป็นด่านเลยนี่เป็นหินลาวานะ เขาเว้าในเชิงวิทยาศาสตร์ก็ได้ <laughs> ถ้าพูดเป็นผู้ได้ ถ้าพูดเป็นหูเพวถ้าว่าลงพูดปุ๊บนี่พวกสัตว์ต่างๆนี่ ไปอยู่หูเพวหั่นหูเพวนี่เป็นเป็นปลายห้วยนะอยู่หมองนั้นนี่ ไปอีกประมาณวัง สองสามร้อยเมตรนี่ก็ฮอดดอกนี่ เฮาเลอะที่อยู่นี่ทุกคนเด้อ อยู่นี่นี่มันสะดวกสบายอย่างนึง มันไปหาจับเขตกินง่ายนะ อ่าแล้วก็ทีมงานเฮาก็ นอนตามเงื้อมหิน บอนคอยนะเขาไปนอนอยู่พี่ผู้เดียวคอย เขามานอนอยู่บน เฮ้ยต้นไม้พี่ ต้นไม้งิ้วพี่ นี่เดี๋ยวบนบนนะนะ อันนั้นบนบนบนคอยนอนนะ มีต้นไม้สองต้นกะนอนได้นะนี่ ปูเปนอน บัดทีมงานเฮาอีสองคนนี่ นอนอยู่นี่นี่มันนี่ปลอดภัยมันฝนตก ยิบยับยับรู้เลยย้ายเข้าไปอยู่หันน่ะไปเงื้อมหิน แต่แถวนี้นี่ มีแต่เงื้อมหินม่อนเดียวนี่นะที่ที่พักผ้าอาศัยได้ทุกคนเออ เด้ หกหกในนึงนะทุกคนเด้อเพราะว่าเขาตื่นปุ๊บแล้วเขาก็ไปหากินเด้ เด้ แล้วก็มีน้องหมาพร้อมตัวหนึงนี่ เฮาก็สินึ่งข้าวอยู่นี่ นึ่งข้าวอยู่นี่ก็เฮากินข้าวมื้อนี้นี่เฮามีฮู้จักว่าเฮาสิกินหยังไดแต่ว่านึ่งข้าวก่อน นี่อ่ะทุกคนเด้อ เดี๋ยวจะในทีมงานนะมานะมีฮู้ว่าได้เพิ่นนะตอนนี้เฮานึ่งข้าวก่อน <laughs> บ่มีหยังหลายทุกคนเด้อมาป่ากับเฮาก็บ่ต้องซีเรียสเรื่องกิน กินหยังกินไป อ้าว มาป่าเที่ยวนี้เนี่ยก็ถือว่าอันกินนี่ยากยากยากคือว่าไปทุกคนเลย ทำเลขการหากินบ่ดีดีอยู่นะอุปกรณ์เฮาเพียงพอ <laughs> มีแต่หากินแบบบ้านๆนั่นแหละทุกคนเลย พอดีละ หนึ่งเพื่อน้องหมาเลย หมาในเมื่อนี่ มันสิแล่นน้ำรถได้ทุกคนเลยเพราะว่ามันมักแล่น เฮามีรถไถเด้เฮาพยายามที่จะเสาเอามัน เฮาก็นึ่งเพื่อหมาเนี่ยนะทุกคนเด้อหมามันก็เยอะ เฮาบ่ให้หมาหิวได้ ถือหมานี่ มันซอกสุดขีดแล้วแต่ว่ามันบ่ได้ทุกคนนะ แล้วก็ สาเหตุที่แล่นมีออกก็คืออากาศมันครึม แล่นก็มีออกแน่ นะ เอา เดี๋ยวพาเบื้องหลังถ้ำก่อนทุกคนเลย มีเชิงมาถ้ำดอกเป็นเงื้อมหิน อันนี้ <laughs> คันไฟอายโทษโทษลงมานี่ นี่อันนี้หลังถ้ำเลย มันเลิกเข้ามานี่นี่ได้ทุกคนนะทำกันนี่เข้ามานี่นี่ นี่ เท่านี้แหละ ย้อนได้สองคนนะถ้าว่าฟ้าฟ้าลมฝนตกก็สามารถมาอยู่ได้ พูด เป็นผู้ทุกคนเลย นี่ ผู้นี่มันอ้อมเลยทุกคนเลยนี่ มีสัญญาณเน็ตเจอได้แต่แถวนี้นะทางเทิงผมมีสัญญาณเน็ตอยู่นี่นี่สัญญาณเน็ตมีบ่สัญญาณโทรมี สัญญาณเน็ตถือว่าปล่อยวิดีโอให้ทุกคนเบิ่งสบายเลยนะ ข้อดีของการมาแถวนี้ได้ มีสัญญาณเน็ตแต่อันกินบ่ได้บ่ได้อยู่แต่มีหลาย ฮ่าโธ่ อย่างน้อยเฮากับประหยัดเงินในถุงเฮาทุกคนมาป่านี่ก็บ่ได้เสียเงินเลย <laughs> ซื้อแต่เศษแต่มันน้ำมันรถจักรมา ให้ได้ทุกคน นี่บ่อนอาบน้ำค่อยนี่ นี่แล้วนี่ตักอาบได้ นี่ สบายเลยนี่ แม่นแม่นบ่อนอาบน้ำหมดแถวนี้นี่ มันก็ใส่อยู่ได้ <laughs> ถือว่าแถวๆห้องแถวนี้ก็น้ำน้อยเดียวนะน้ำไม่ได้หลาย เนื่องจากฝนมันไม่ได้ตก นี่อันนี้แม่นลูกลูกกระปาดพวกนี้นี่ นี่ อ้าว พูดทีมงานเราอยู่พูดทีมงานเรานั่งอยู่พูด นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่พูดมันมีสัญญาณเด้ นี่คือบริเวณที่บ่อนที่เราอยู่ทุกคน มีต้นนกว่าพอได้นี่ มันว่าโกนๆบ้างนี่ หลายได้มากินกันได้นี่นี่ใหญ่เลยทุกคนโอ้ยสะอ่อนนะ นี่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  นี่ ไหนใหญ่เลยนี่ เดี๋ยวสำรวจหาอัน อันนะบ้างกินเมื่อคืนดีก่อนมันน่าจะมีนะ โอ้ได้เคยแล้วทุกคนนี่นี่ นี่นี่อันนี้บ้านกินนี่ นี่มากินเมื่อคืนนี้นี่ นี่ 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 เอา นี่ต้นมันต่ำๆกันนี่ โอ้ยอย่างมือวาอยู่บ้านนี่ไปไม้ประดับได้เฉยทุกคนนะนี่ งามได้ <laughs> มันเกิดขึ้นมาปุ๊บมันเป็นมะอะไรมันเตี้ยๆหนึ่งต้นมันท่านั้น สบายงาม อันต้นขี้โพนนี่ มันไปทอดอันน้ามันเป็นนี่ โอ้งาม อ่ะเฮาล่อท่าซุ่มในพาน มาว่าได้เพื่อกิน <laughs> กูแต่ละมื้อเนี่ยเฮาลุ้นเลยทุกคนว่า ในพานนี่ได้เพื่อกินมื้อนี้เฮาล่อท่าเบิ่งว่าเขาได้เพื่อ อ้าวทุกคนเด้อ ทีมงานเฮานี่สายเลยทุกคนเด้อ มีธนามาอยู่เอ๊ะหมอในตู้เหี่ยวบ่วะ <laughs> อาจจะหลงป่าบ่ได้เฮาไม่ฮู้จักนะนี่เออ หมอไม่เคยมาอย่างเธอเด้ เฮ็ดจังได๋วะ เดี๋ยวลองลองเอิ้นเบิ่งนะ วู้ วู้ มีโทษด้วยทุกคน โอ้ คันเป็นไปอย่างอื่นอยู่ก็เป็นโทษเลย <laughs> มาก็มาเลยนะมาก็เลย มันไปนำก็ได้ ถ้าพูดไปบ้านคนทุกคนฮะเป็นทะเลต้นไม้นะ งามงามเลย ห่างจากบ้านแค่สิบปลายโลนึงบ่แม่นบ่
สี่ห้าโลนะ
ประมาณหกเจ็ดโลนะนี่ หมอหมอทำหมอมาเคยมาบ่
บ่เคยมาเลย
หมอลงที่บริเวณนี้เนาะ
โอ้ตายโลดไปหาโลดมัน
โอ้ย ไปหากเวทนั่น
แต่เฮาก็ยังมาสี่ห้าเธอหนึ่งด่านนี่นะ
นี่ได้
เฮาก็มาลองมึงมาพระบูมานฉัน
ประมาณบ่บ่เป็นหยัง
บ่บ่เป็นทินเห็นทินพระเจ้าพอได้กินกว่านี้นะ
อ๋อไป
เฮาเฮาหูจักเด้
ไปไล่พยาลง
อย่าลงเฮาก็หูจักทั่วบริเวณ
เขายันหมอนี่หลงเนาะ
คันลงพุ่นน่ะลงแน่นอนลงผาพุ่นนะ
อ๋อ
โอ้ยลงไปเฮาไปจักที่เพิ่นหั่นน่ะ
โอ้ย
มันเป็นยุบใหญ่อยู่หั่นนะ
อ่ามันเป็นหุบผาอันบ่มันเป็นอมุงยูนบ่
เออมันเป็นห้วยชูดเด้ทางนั้นก็ผู้ทางนี้ก็ผู้เด้อห้วยมาชนได้นี่
ลงไปก็สามสิบเมตรพุ่นลงไป
ใช่
ลงเหว
แต่ขนาดหน้าเหี่ยวเฮายืนอยู่ห้องแล้วสามสิบเมตรแต่แต่หันลงห้วยมัน เกือบหกห้าร้อยห้าร้อยเมตรพุ่น
ขมอลงหันละเวเลย
พุ่นดีกว่า เอาเวทเลย
โอ้ยเนาะ
อืม
อ่ะรอเบิ่งสักพักทุกคนเลยว่าหมอสีมาบ่หรือนั่นเลิกเฮาก็เบิ่งเบิ่งก่อนเพราะว่าเฮาไปนำบ่ได้เด้เฮาก็บ่ฮู้จักทางกันคนอันนี้คืออันแก้ปัญหาตัวเฮาทุกคนเลย
อืมเบิ่ง
หาสัญญาณ ต้องได้เอาหน่วยนี้ไปไปอยู่สูงๆไว้
อืมเอานี่
นี่ เออเอา <laughs> เพราะมันรับสัญญาณจากบ้านได้ตัวนี้แล้วก็ปล่อยลงเครื่องนี้ เครื่องนี้มันมีสัญญาณเลยแห้ง <laughs> เนี่ยพอบ้านอยู่มุมนี้ได้บ้านประมาณแปดกิโลนะ มันตรงเลยเด้นี่ พอบนเขาอยู่นี่มันสูงทุกคนเลย
เมื่อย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 
เออมาเลยเนาะได้บ่
บ่ได้ผู้มาทางจอบผู้
อย่างงี้หมอเอิญนะ
ได้ยิน
โอ้บ่ตอบอีก
หาก็ได้ยินบางยายได้
โอ้
ห้องแต่ดนบ่หาห้องยานี่
ฮะ
ห้องแต่ดนนะบ่
กะประมาณสิบนาที
โอ้ยยินแล้ว
ฮะ
อยู่ป่าอยู่ดงไผละตอบโลยๆเลย
เอ
มาเลยเลย
อนั่นนั้นสิเนาะ
เออ
เจ้ามนุษย์ได้ยัง
บ่ทำบ่ได้รันไปเลยเลย มันเป็นเลือดไป
บ่เข้า ก็หอกเห็นลายไปยังก็หอกเลยหาบ่เข้า
อ่ะจอบนี้
จอกว่าจอบเขาบ่ทันมัน
จกมาดูไม่ได้ได้ยังไงเนี่ย
มันหกบ่ได้หยัง
อากู
บ่มีหยัง
จี้เข้า จี้เข้ากิน
จี้จี้แล้วนะว่าจี้ก็จี้เนาะ
มันไม่ยังกินเลยจ้ะ
เออ
อ้าว
ครับเดี๋ยวชนะมาไหม
สรุปรวมแล้วแต่เฮาบ่มีหยังกินทุกคนเอออันนั้น เฮ็ดเฮ็ดชิ้นซุปเฮ็ดชิ้นกิน
ไก่ก็ยังพ่อ
ซุปเฮ็ดชิ้นกินทุกคนเลย
ไก่ก็ตอบ่เข้า
โอ้ยทุกคนเอ้ย ฮ้อนแลดแล้วบัดนี้ทุกคนเลยอยู่ในเงื้อมหินนี่ เฮาย้ายบ่อนก่อน ไว้ เอา ทุกคนเอ้ยอันนี้คือของกินเฮาทุกคนเอ้ยนี่เฮ็ดชีสนี่เฮาสิก็เฮ็ดชีสนี่กินนี่ <laughs> นี่ โอ้ไปลึก
เป็นฮ้อนบ่
เจอมักทุกคนเด้อ โอ้ย อันกินดีอยู่ดีบ่ได้มักใดทุกคนมาบ่ได้มักแต่แท้ใด <laughs> นี่ เนาะ แต่ว่าเฮาดังไฟวันนี้อัตราการเสี่ยงสูงเลย หนึ่งอย่ามันแตกเอาก็อย่ามัน
ย้ายฟืนย้ายไฟคนเลย พออยู่หันมันแดดฮ้อนโพด ย้ายมาอยู่ห่ม หาไฟเป็นถ่านก่อนนะค่อย เมนูจีเข่ากินก่อนเลยแต่เขาปลามานี่บ่เคยจีเข่าจะเทื่อเลย
เฮาว่าสิซุปเห็ด
ซุปเห็ดหรอบ่อ่า
ต้มเห็ดแล้วก็ซุป
เออน่าก็ได้คือกัน
อืม
หวานมาเห็ดซุปเห็ดกินกันเลย
เอาเห็ดนั่นแหละเห็นบ่
น่าจะดีกว่าจีเนาะน่าก็ดีจีกว่าจีเขาอืม
เออก็ผสมผสานกัน เออลมก็ดีอยู่เนาะนี่บ่ต้องเป่ามัน ไปกอก บอนเฮาอยู่นี่ส่งให้บ้านถือว่าแดดเด้
แม่นเลย
เฮาอยู่นี่
สวยๆแค่นี้เนาะ
เอา เฮาสิปาดปาดเบิ่งเห็ดนะนะ มันสิยุบซุปได้บ่ อืม นี่โอเควันนี้เบิ้งวิธีป้าป้าวันนี้ทุกคนเลย
นั่น
ป้าวันนี้ปาดนะป้าตัวนี้มันเอาได้จักสิได้น้อยได้หลายจำได้แล้วนี่
เอาเอาเบิดรถนะเอาเบิดรถนะ
นี่นี่
มันของดีมีหน่อย
ป้าวันนี้นี่นี่เดี๋ยวนี้แล้วเอาไปต้มเท่านี้ไหนทุกคนเลยนี่เท่านี้ได้
นี่นี่อันนี้ก็ไปต้มใส่กันนั่นนี่
อืม
ใส่กันรถนี่อันเห็ดน้ำหมากนี่
อืม เห็ดน้ำมากเออเห็ดน้ำมากได้ทุกคนนี่เห็ดน้ำมากสองดอกครึ่งนี่ครึ่งนึงนี่
ผู้เฒ่าผู้แก่ไปหาเห็ดแต่เก่าเคี่ยวหมากแล้วคายลง เกิดไปเห็ดน้ำหมากเลย
อืม อืมอันนี้เนี่ยมันมันมันแห้วหลายเกินไปเดี๋ยวเขาสิจี้กินนะตรงนี้
โอ้จักดีเนาะตัวเนาะ
เดี๋ยวเขาสิจี้จี้จี้กิน
<laughs> เอา ก็เลยเห็นหมากเสมอนี่
อ๋อ
หายคลิปอัปโหลดใหม่เลยนะ
นี่ปิ้งเลยทุกคนนะมันนี่ปิ้งแล้วก็ใส่ทาเกลือแล้วก็กิน
ปิ้งซีน คันมี
นี่
ปิ้งคันมันมี
ครับครับครับ
ปิ้งทุกคนเลย
เดี๋ยวมาไหม
นี่อ่า
แล้วยังบ่ได้ปิดวิดีโอเลยนอนเว้าเลย
อืม อ่า
ซี้นช้างเขาก็สิปิ้งกินคนเลยอย่าเฮ็ดลาบแล้วบัดนี้นะ
อืม
ปิ้งน่าจะแซ่บกว่าเฮาลาบ
โอ้ย
เดี๋ยวมันในเนาะ
ยำสไตล์ออกแต่มันออมหอมได้ยำกึดๆอืมกับอันเฮ็ดได้เฮ็ดน้ำหมากเลยซะ
ยำกึดๆเดี๋ยวเฮาสิปิ้งให้สิตัวกินโอ้ ย บ่จะปิ้งก็ปิ้งเฮาบ่ปิ้ง
ยาวเลย
บ่
มันมันมันเหมาะกับอ่าแกง
แกงเพราะมันมันเป็นเห็ดที่อ่อน
มันอ่อนเด้
เวลาหนีบมันสิหักสิมุนเบิด
น้ำนี่ก็พอได้ใช้อยู่ได้น้ำก็ได้นี่น้ำอันเฮ็ดนี่สะอาดอยู่ได้ทุกคนเลยมันมันมันอยู่ในขอนไม้ส่วนใหญ่มันอยู่ขอนไม้แดงเด้ยามนี้มันสิออกยามนี้มันอยู่ในตระกูลเห็ดลิ้นจือเห็ดพวกนี้บ้านเฮาเอิ้นว่าเห็ดซีนถ้าเฮาไปต้มกินก็เป็นโอ้เป็นต้านมะเร็งเลยทุกคนเลยเห็ดนี่เลยคนจีนมากมากไว้เฮาปิ้งเฮา <laughs> มาเที่ยวนี้ปิ้งเห็ดซีนกินเอา <laughs> ทางลายเขามาเนี่ยปิ้งซีนปิ้งปลาแต่เฮาปิ้งเห็ดซีนบ้าคักอยู่เลยเฮาก็บ่ได้แม่นว่าปิ้งเห็ดเฮาก็จินตนาการปิ้งซี้นช้าง
คืนสามบ่ทำสัมภาษณ์กันนี่ดิ
ซี้นช้าง
โอ้
เอา
สิ่งสร้างในตำนาน
มื้อนี้เฮาปิ้งซี้นช้างทุกคนเลย <laughs> โอ้ไฟเฮานี่คักเลยเนี่ยปิ้งซี้นช้างนี่ปะทะ
ถือว่า มา
เอา
มาข้าวนี่นี่พ่อบ้านดองเป็นเชฟตลอด
โอ้
หมักนั่นนี่แหละค่อยนะ
อืม
ปิ้งซี้นช้างเนาะ
เฮาเฮ็ดเฮา
มามันดุได้เหรอ
ตัวเคยกินบ่สามสิบปิ้งซี้นช้าง
เคยกินตลอด
อืมแล้ว
กินตลอดเนาะ
อาหารประจำข้อยได้ไหน
อืม
เออ
จะน้อยค่อยเฮ็ดเมนูเด็ดให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่
นี่นูเด็ดพักเองนะ
ซีนนี่แหละ
เอออย่ามาพักนะ
ซีนนี่แหละ ຊີ້ນຊ້າງໄງนะ
อ่ะ
ก้อยโอ้สุดยอด
แม่นก้อยคักเลย อ่ะ ปู้คักเลยทุกคนเลยนี่รอท้ายให้มันสุกนะไฟเฮาโอ้คักเลยนะแม่นี่ นี่เนี่ยบ่เฮ้ย ขอบเจอเด้อสินสางสามต้น
ไผจัด
จะมาไปน้ำเลยเลย
ทั้งจี้ทั้งปิ้งปู้เฮ็ดนี่ โอ้ย ปิ้งสินสางแล้วเรียบร้อยได้ไปได้มากินข้าว มาได้มาได้ เอาเรียบร้อยทุกคนมาเลย ปิ้งสินสางเฮา สุกแล้ว
มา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 
ไปรู้
ดำดีบ่ได้กินได้
นี่ จำรุ่น
เข้มเลยนี่กะ
หืมเชื่อป่ะ
เนี่ยเข้มแล้ว ข้าวเกย เขาทาน้ำมันน้ำคัก
อืม
มันจะอ่อนเลยกระทาน้ำมันอ่ะนี่มันจะอ่อนเลยนุ่ม
อืม
แล้วก็หอม หิวเข่าก็แล้วเลยคัก
คักเลย
อิ่มเลย มีหยังแล้วบ่ได้คำนั่น ตอนแรกแกงหน่อไม้น้ำเมียไปจักเลย
อ๋อโอเค อ่ะกินข้าวอิ่มกลับทุกคนนะบัดนี้
อืม อันเก่าอิ่มกลับแล้ว
อ่ะ กินชิ้นช้างบ่พอใจบัดนี้ทำฮะกินข้าวมาเกอ
เขามาเกือ
โอ้ ตายตายตายเฮาอุตส่าห์ปิ้งให้ตัวกิน
เขากินได้ก็ได้เขานะมันยากเขานะ
พ่อบ้านดองกินคือแซ่บเนาะ
อืมชิ้นช้างเฮาเนี่ยกินนี่แม่หมอนี่เอาแล้ว
มันเมื่อข้าง
เมื่อข้าง เฮายังกินอยู่
เมื่อข้างพวก
เอาทุกคนเด้อกลับมือบัดนี้ทุกคนเด้อแต่งเครื่องแต่งของกลับมือแหละบัดนี้เฮาสิไปทั้งเรือต่อกับที่ตามทุกคนเด้อ ค่อยไปทุกที่ทุกมองที่ค่อยจะไป
เออแน่นอนแล้ว
เฮาบ่ซีเรียสกับการกิน
มื้อนี้มื้อเมื่อผัดแดดสองมื้อมา
มือมือพอแดดแล้วนี่โอ้แดดออกแล้วมื้อนี้
สองมื้อมาผัดฝนแย่ๆ
แต่นั่นก็ตามแล้วเฮามือก่อนทุกคนโอ้เพลียแห้งเลย มืออันพักผ่อนก่อน แล้วก็ไปทางไม้บ่ได้ลาบอีได้เฮ้ย
ขนาดมาไหม
เออไปไปทางไม้ก่อนเฮา แนวมักเด้แนวมักแนวมักทุกคนเด้นี่ อ่า เฮ็ดเฮ็ด เออไป อืม เนี่ยมักทุกคนเอ้ย มักไปดงไปป่ามักกินข้าวป่า นี่
ผู้สาวก็มักผู้สาวงาม
เอาเนี่ยมันเลย อ่ะเอาในรถเท่าไหร่ปะ ฮะ พุ่นบ่ บ่บ่ลุมมาลุมมาลุมมาโอเค ไปไปไปทุกคนเลย อ่าถือว่าด่านอันนี้ในมงนี้นี่ขี่รถจักรมาฮอด รถไทยก็มาฮอด สบายมา
บ่ได้ย่างไก่
แป๊บเดียวไกลจาก อ่าบ้านคนนี่ประมาณแปดกิโลนะ โดยประมาณ อันนี้ถามเพื่อนผู้พามาดอก
ประมาณสามสิบนาทีฮอด
เออสถานที่ที่ฮอดนะบ่ได้ยากเลย
แลนบ่ซึ้ง
เฮามาหาเฮ็ดหาฮอนมาหาอยู่หากินนี่ถือว่า อ่าได้สบายแถวๆนี้นี่ จะได้เฮ็ดพอออดได้เดี๋ยวนานี่นี่แถวว่าแถวๆนี้ยังเป็นหน้าแล้งอยู่เลยทุกคนเลย
แล้วบัดเวียงออกแล้วเห็นพอ
ยังเป็นหน้าแล้งอยู่แถวนี้นี่มัน ฝนบ่ทันมีหลายน้ำก็ได้พอแต่อั้งพอแต่ได้ใช้ซื้อแต่เฮามานี่บ่ได้ไหลห้องนะ นี่ นี่รถเฮาก็ สามคนสามคัน นี่ เอาทุกคนเลยเมื่อก่อนมาทุกคนเลย ไปมองไม่มาดิไปเชื่อติดตามทุกคนเด้อขอบคุณกับเจอที่ติดตามบ๊ายบายทุกคนพบกันใน อี พี ต่อไป